และต่อไปนี้เป็นโชว์ที่สาวๆค่ะพร้อมหรือยังคะ เพราะว่าสามหนุ่มต่อไปนี้เขาบอกกับเราว่าเขาไม่ใช่ผู้ชายที่วิเศษ แต่เขาจะมาเสกให้ทุกคนนั้นมีความรักค่ะ กับเทรนเนอร์เป๊กผลิตโชค น้องชอนและน้องมาร์คค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับผมก็ได้รับโจทย์เพลงเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษครับเป็นเพลงเก่าสงสารน้องมากน้องสองคนเนี่ยเพิ่งเกิดแล้วก็อาจจะยังไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ถ้าไม่มีใครเปิดให้เขาฟังใช่ไหมครับ แต่สงสารที่สุดคือ น้องชอน
ชอนเป็นคนลูกครึ่งครับ และผมก็ไม่เน้นเพลงไทยครับ ผมร้องไม่ค่อยดีครับ แต่ผมก็ถ้าซ้อมผมก็น่าจะได้นะครับ
ก็คือจะต้องค่อยๆบอกน้องทีละคำเลย บอกน้องว่าเนี่ยตืดๆหยุดตืดๆอย่างนี้อย่างนี้
ที่มีใจมันรักเธอ เราจะบินหนี
ซึ่งน้องก็ตั้งใจแล้วก็ทำได้ดีมาก
ถ้าเต้นผมว่า ผมมีน้อยกว่าเพลงที่แล้วครับแต่ว่า ท่าน่าจะยากกว่าเพลงที่แล้ว
ซึ่งถ้ามันแบบนับบีทน้องก็อาจจะงงๆอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกให้น้องจำในใจว่ารักเธอจะพาไปสองคนจึ้งมันคือแอนนั่นแหละครับเธอ ไม่มีฤทธิ์เดชซุ
ก็เวลาพี่เป๊กสอนก็ทำให้เต้นดีขึ้นครับ
ถ้าพูดถึง feel ชอนจะดีกว่า แต่มาร์คก็จะพยายามตั้งใจฝึกฝน
อย่าลืมมาเชียร์ทีมเราทั้งสองคนด้วยนะครับ
เพราะว่าชอนจะตั้งใจและทำออกมาให้ดีที่สุด
ทุกคนคงจะให้กำลังใจพวกเรานะครับเพราะว่าพวกเราก็ซ้อมกันอย่างเต็มที่แล้วก็วีคนี้เราเจอเพลงที่ยากด้วยเหมือนกัน แต่คิดว่าเรายอมเหรอครับ
ฉันไม่ใช่ผู้พิเศษเป็นเพียงผู้ชายที่ใจมันรักเธอ ไม่มีฤทธิ์เดชมีเพียงหัวใจที่ใฝ่เฝ้ารักเธอ
ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษ ที่จะเสกประสาทงามให้เธอ ไม่มีฤทธิ์เดช ไม่มีราชรถเลิศเลอแต่ฉันมีใจพิเศษ จะพาเธอผ่านคืนนี้ไปฉันเป็น เพียงผู้ชาย คนนี้ที่มีใจมันรักเธอ
โอบกอดฉันไว้ หลับตาผ่อนคลายให้สมฤดี เราจะบินหนี ข้ามน้ำทะเลและแดนกว้างใหญ่ ดาวพราวดังฝัน กลางคืนยาวนานร้านหัวใจปล่อยความเหงาไปทอดทิ้งใจ รักจะพาแต่เราไปสองคน
ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นเพียงผู้ชายที่ใจมันรักเธอ ไม่มีฤทธิ์เดชไม่เพียงหัวใจ ที่ไฟเฝ้ารักเธอ
ฉันไม่ใช่คนยิ่งใหญ่ ร่ำรวยจากเงินแล้วร้อนแรงไม่มีอำนาจใด ประหนึ่งเจ้าชายจะสำแดง ไม่เพียงหัวใจ จะพาเธอผ่านคืนนี้ไปฉันเป็น เพียงผู้ชาย คนนี้ที่มีใจมันรักเธอ
โอบกอดฉันไว้ หลับตาผ่อนคลายสมฤดี เราจะเป็นนี้ น้ำทะเลและแดนกว้างใหญ่ ดาวพราวดังฝัน กลางคืนยาวนานร้านหัวใจปล่อยความเหงาไปทอดทิ้งใจ รักจะพาแต่เราไปสองคน
ไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นเพียงผู้ชายที่ใจมันรักเธอ ไม่มีละเดชไม่เพียงหัวใจที่ไฟเฝ้ารักเธอ
เอาขอเสียงหน่อยครับ
โอบกอดฉันไว้ หลับตาผ่อนคลายสมฤดี เร เราจะบินหนี ข้ามน้ำทะเลและแดนกว้างใหญ่
ราวคราวดังฝัน เมื่อคืนยาวนานรานหัวใจปล่อยความเหงาไปทอดทิ้งใจ รักจะพาแต่เราไปสองคน
ฉันไม่ใช่ผู้พิเศษเป็นเพียงผู้ชายที่ใจนั้นรักเธอ ไม่มีฤทธิ์เดชไม่มีผู้ชายที่ใจเฝ้ารักเธอ
ไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นเพียงผู้ชายที่ใจมันรักเธอ ไม่มีฤทธิ์เดชไม่เพียงหัวใจ ที่ใฝ่เฝ้ารักเธอ
สองหนุ่มหล่อและเทรนเนอร์เป๊กผลิตโชคค่ะ ฉันรู้ ว่าพวกคุณอยากพูดอะไร เจ๊รู้เจ๊เห็นชอน I love you Mark Mark I love you ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ อ้าว งั้นมาดูครูฟ้าใสเชิญค่ะ
ดูแล้วหลงมาก ดูแล้วเพลินตามากทุกคนที่นี่กรี๊ดกัน รู้เลยว่าไม่ได้เป็นแค่เราคนเดียวอะค่ะ จะบอกว่าสองคนนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ว่าหล่อ คือครูมองว่าเขามีคุณภาพด้วยเขาร้องดีด้วย แล้วก็สองคนมาคนละสไตล์เลยน้องชอนจะดูเหมือนนักดนตรีเท่ๆเซอร์ๆนิดนึง ส่วนน้อง
มาร์คค่ะ
เบลอน้องมาร์คเห็นไหมหล่อเกิน
มาร์คค่ะ
จะดูเป็นเหมือนคุณชาย เพราะฉะนั้นคือครูว่าดูแลวอิ่มเอมมากเก่งมากๆค่ะ ขอให้โชคดีทั้งคู่นะคะ
ครูทันคะเชิญค่ะ
อย่างที่บอกก็คือ คือน้องคือสองคนนี้เนี่ยอย่างที่บอกครูทันฝากไว้ก็คือว่าเรามีรูปลักษณ์ที่ดี เราต้องพัฒนาฝีมือต่อไปเรื่อยๆนะครับอย่าขายแค่หน้าตา เพราะเราจะต้องเป็นคนเก่งด้วย อย่างน้องชอนเนี่ย ท่านจะแปลกใจอย่างหนึ่งคือว่าทุกครั้งเวลาที่คุยกับเขาเนี่ยเขาจะเหมือนเป็นเด็กเรียบร้อย แต่พอเวลาที่เขาขึ้นเวทีเขาจะเหมือนให้คนดูมากให้เกินกว่าที่เราจะ รู้สึกได้นะฮะ แล้วก็ อย่างน้องมาร์คเนี่ยคือจะต่างกันน้องชอนกับน้องมาร์คเมื่อกี้น้องชอนน้องมาร์คก็คือเป็นคนที่ให้ไม่เยอะแต่ให้คนเข้าหา น้องชอนให้สุด แต่น้องมาร์คให้ไม่เยอะให้คนเข้าหาเป็นเสน่ห์ที่แตกต่างกันก็เลือกอยู่ว่าสาวๆจะชอบคนไหนก็ต้องเลือกเอาครับ ขอบคุณครับ
หลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะพิธีกรลืมให้น้องเขาบอกอายุแล้วชื่อหรือเปล่าเปล่าค่ะเราจะให้เขาบอกแล้วก็จะจากคุณไปให้คุณคิดถึงเขาเชิญบอกชื่อเล่นและอายุเลยครับ
ผมชื่อชอนครับ ผมอายุ 11 ขวบครับ
สวัสดีครับผมชื่อมาร์คอายุ 12 ขวบครับ
เป็นยังไงบ้างคะทั้งสามหนุ่มของเราหล่อเลยทีเดียวนะคะ